ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาหลีใต้นะผมเนาะสถานีรถไฟซูวอนยอกทางออกที่ 7 กันนะผมเนาะซึ่งวันนี้อยากจะบอกว่าผมจะไปซื้อ Samsung S10 Ultra กันนะผมเนาะซึ่งมันอยู่ในสถานีรถไฟแห่งนี้นะผมเนาะก็คือหาทางออกที่ 7 แล้วก็ 8 นะผมเนาะเดี๋ยวผมดูก่อน ดูน้ำบากของเขาก่อนว่า <laughs> มีอะไรขายบ้างนะผมเนาะซึ่งเขาบอกว่าจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต iPad โน้ตบุ๊กลงโปรแกรมลงเกมอะไรแบบนี้ด้วยนะผมเนาะลำโพงกล้องหูฟัง แล้วก็เปิดซิมวีซ่าไม่มีวีซ่าก็เปิดได้หมดนะผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตรงนี้สามารถ รับทั้งเงินบาท แล้วก็เงินวอนนะผมเนาะและที่สำคัญที่สุดก็คือผ่อนได้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะสดหรือว่าจะผ่อนก็ได้ด้วยนะผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูหน้าร้านกันเลยนะผมเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเนาะอันดับแรกนะผมเนาะเราก็หาทางออกที่ 7 นะผมเนาะหาทางออกที่ 7 แล้วก็เดินตามผมมาได้เลยนะนี่ฮะตอนนี้ผมอยู่กันที่ซูวอนทางออกที่ 7 แบบเนี้ย เรามาแบบนี้ปุ๊บนะฮะเดี๋ยวผมแบบนี้ เดินตามไปเรื่อยๆกันนะผมเนาะผมก็เดินตาม GPS ที่เขาส่งมานี่แหละนะฮะตอนนี้นี่ฮะ ทางออกที่ 7 หรือว่า 8 นะผมเนาะนี่ฮะ เราเดินไปแบบนี้ นี่เดินเข้าซอยนี้นะผมเนาะ เข้าซอยนี้ โอ้อันนี้ ตอนนี้ตอนกลางวันนะผมเนาะเกาหลีใต้เริ่มหนาวแล้วเราเป็นบรรยากาศแบบใบไม้เปลี่ยนสีด้วยนะครับผมเนาะใบไม้เปลี่ยนสีนี่บอกได้เลยว่าอยู่แค่แป๊บเดียวอะนะครับผมเนาะในซอยนี้ก็คือเราเดินไปสุดซอยนู่นเลยนะ อันนี้เป็นตอนกลางวันเฉยๆนะถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่บอกเลยว่าคนเยอะ คนเยอะแล้วก็แบบเสียงดังมากเลยนะตอนนี้ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเสียงดังนะ ขณะเขามีการถ่ายเต้น TikTok ไอดอลต่างๆนานาด้วยนะครับผมเนาะนี่ฮะขณะก็คือเราเดินไปสุดสายนู่นเลย สุดสายเลยนะฮะ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ ก่อนที่เราจะถึงร้านค้าอะไรนะสตาร์บัคหรือเปล่าตรงนั้นอะ นะผมเนาะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปสุดสายก่อนนะผมเนาะเพราะมีเสียงเพลงแบบ มาเยอะมากเลยนะผมเนาะโอเคไปเจอกัน สุดซอยนู่นเลยนะฮะ ป่าอันนี้ครับ
둘, 셋, 넷, 하나, 둘, 셋, 넷, 하나,
เป็นเวลาของผมนะ
넷, 하나.
งงอะดิ ถ่ายทำแบบนี้โอเค แวะดูเขาถ่าย TikTok ถ่าย YouTube กันก่อน ก่อนจะถึงก่อนจะสุดซอยโอเคข้างหลังนุ่มผมนะฮะโอเคป่ะเราเดินหน้ากันต่อนะฮะตอนนี้นี่ เดินต่อไป ผมเนาะตอนนี้เราก็เดินมาสุดซอยกันแล้วนะผมเนาะใกล้จะสุดสายกันแล้วเนี่ยฮะตรงตึกนี้นะผมเนาะเขาจะมี ป้ายโลโก้ ของร้านค้าเขาเอาไว้เลยนะผมเนาะฮะนี่ครับ TSD ซูวอนแบบนี้นะผมเนาะนี่ฮะ เราก็เข้าตึกเดินเข้าตึกฝั่งซ้ายได้เลยนะ เดินเข้าตึกฝั่งซ้ายตรงนี้ฮะ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันก่อน เนี่ยฮะ เข้าตึกนี้ได้เลย ก่อนจะถึงร้านซาลาเปานะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้านะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเดินเข้าไปนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดู หน้าป้ายหน้าตึกเขาก่อนนะฮะ เดี๋ยว นี่ฮะ ตรงนี้ฮะนี่ฮะซูวอน โอเค เจอกันอัพอ่ะเดี๋ยวเราก็กลับไปทางเดิมเมื่อกี้แล้วก็ หรือว่าจะไปทางนี้ก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้า เพื่อที่จะไม่ให้งงนะฮะอ่ะ ไปนี่ฮะเดินเข้าตึกนะฮะ นี่โอเค นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็เช้าๆอยู่นะยังไม่มีใครเปิดร้านกันเลย โอ้ยอากาศเริ่มหนาวฮะเกาหลีใต้ เนี่ยเดินมาปุ๊บจะเจอลิฟต์นะครับผมเนาะแล้วก็แผนที่ต่างๆนานาแบบเนี้ยจะอยู่ชั้น3นะฮะ จะอยู่ชั้น3โอเค ให้กดลิฟต์ทางฝั่งซ้ายนะฮะ นี่ฮะ
3층 등록.
โอเค เมื่อเราเดินออกมาจากลิฟต์แล้วนะ เราเดินตรงไปแบบนี้ได้เลย อยู่ข้างหน้านี้เลย นี่เขาก็จะชี้ไป โอเคเราจะแวะเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะฮะเดินตรงไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ซ้ายขวาของผู้ชาย แบบนี้ โอเค อ่ะ ไป นี่ฮะ นี่ร้านค้าจะอยู่ตรงนี้อยู่ในตึกเลยนะ นี่ครับ แบบเนี้ย เมื่อเรามาถึงแล้วเราก็กดกินได้เลยนะเราจะมีพนักงานมาเปิดแล้วก็เข้าชมร้านได้เลยนะครับผมเนาะนี่ โอเคครับผมเนาะเมื่อเราเข้ามาที่ร้านเรียบร้อยแล้วเราก็เปลี่ยนรองเท้ากันก่อน รองเท้า เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็คือแบบตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้แล้วก็ชมสินค้าได้เลยนะคือแบบห้องเขานี่ดีมากเลยนะดูดิ แบบ มีที่นั่งรองรับแขกแบบเยอะมากเลยนะผมเนาะแล้วก็มี Wi-Fi ให้เล่นด้วยนะ นี่ฮะ Wi-Fi ใครมาแล้วก็แบบอยากอัปเดตอะไรก็ ทำเชื่อมต่อแล้วก็อัปเดตได้เลยนะผมเนาะเดี๋ยวเราไปชมสินค้ากันก่อนนี่ฮะสินค้าอย่างที่เห็นนี่เลยมีสินค้าทั้งมือหนึ่งมือสอง iPhone Samsung กล้อง แท็บเล็ตโน้ตบุ๊ก เยอะเลยฮะน้องๆเข้ามาตรงนี้แบบได้กลับไปลำโพงหูฟังต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะเยอะเลยนะฮะนี่ฮะ สินค้าอย่างที่มีนี่เลยโอ้ โทรศัพท์แบบนี้ผมอยากได้มากเลย Samsung Flip อันนี้ Flip 4แน่เนี่ย แบบว้าวดูดิ พี่น้องฮะอินจิน ยังสวยงามครับนี่ฮะ นี่ฮะ แล้วสินค้าที่ผมจองวันนี้ก็คืออะไรรู้ไหมฮะนี่อยู่ตรงนี้ Samsung Tab 10 Ultra นี่ รอแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องพร้อมกันจ่ายตังค์ก่อนเราต้องจ่ายตังค์ก่อนทั้ง iPad นี่มีเยอะมากเลยนะผมเนาะมือหนึ่งมือสอง คีย์บอร์ดชุดเสริมอะไรต่างๆเมาส์โอ้โหดูดิดูคลังสินค้าฮะน้องๆนี่ MacBook โน้ตบุ๊กเกม Acer นี่คีย์บอร์ดแบบ ฟันสตรีมเมอร์อย่างเต็มระบบดีฮะ นี่ฮะกล้องก็มีนะ ดูดิ โอ้โหกระเป๋ากล้องอย่างจ้าบอะ โทรศัพท์ฟิล์มกันร้องเพลงคาราโอเกะ เยอะไปหมดเลยฮะนี่ฮะ ไอ้โน้ตบุ๊ก ดูดิ MacBook นี่อุ้ยอันนี้สำหรับเล่นเกม อย่างแรงอะ นี่ ดูฮะ ว้า iPad ต่างๆนานาเยอะมากเลยนะผมเนาะ โอเคตอนนี้ก็คือเราน้องรอตรงนี้ นั่นรอแอดมินกันก่อน นี่ฮะ คือเขาตั้งใจทำมาเลยนะผมเนาะเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสแล้วเดี๋ยวเรารอแอดมินยาวไปนะผมเนาะ โอเคประมาณนี้นะผมเนาะนอนยาวไป มากดเงินครับซื้อ Samsung Tab S10 Ultra
어서 오십시오.
50,000
어서 오십시오.
เปลี่ยนก่อน
음성 안내 기능을
เปลี่ยนภาษาก่อนนะ
어서 오 십시오.
ถอนเงินให้หมด20 บาท ตอนนี้เหลืออีก1,300,000ว้าวอันนี้1 ล้านวอนนะฮะ เก็บไว้ก่อน เหลืออีก300,000โอเคจบครับพอเงินหมดแล้ว เรียบร้อยครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วได้ของแถมนี่หูฟัง เป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้นะนี่ฮะ อันนี้นะจะสุดนะแล้วก็ หัวชาร์จความเร็วสูงแล้วก็ไอตัวนี้ ที่พักนะ แล้วก็มีเคสเคสสาย เหมือนตามโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะแล้วก็มีฟิล์มด้วยฮะฟิล์มผมติดไม่เป็นเดี๋ยวให้ทางร้านเขาติดให้แล้วกัน โอเค ไป แล้วพระเอกของเราก็คือนี่ฮะตัวนี้ฮะ Samsung Ultra ไปเรามาแกะกล่องกันเลยนะฮะโอเคโอ เค อ๋อ เราดึงผิดจังหวะ
นี่ ว้าว นี่ตัวเครื่อง14 นิ้ว 14 นิ้ว แล้วก็ในกล่องจะมี S Pen นี่เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ไม่ใส่ชาร์จนะ ใส่ชาร์จ ที่จิ้มซิมอย่าบอกว่าผมซื้อแบบ ใส่ซิมได้ด้วยนะ อย่างแพงนะน้องๆมีที่จิ้มซิม ไทซีฮะโอเค มา เจนไปเลยนี่ฮะอุ้ยพระเอกของเรา ว้าว นี่ หน้าจอใหญ่มาก นี่ ซัมซุงเปิดกัน
โอเคผมเนาะตอนนี้เราก็เดินออกมาจากร้านเรียบร้อยแล้วก็อยากจะบอกว่า <laughs> ข้างในเมื่อกี้ผมพูดเสียงดังไม่ได้นะครับผมเนาะคนเยอะเกรงใจลูกค้าเขานะผมเนาะแล้วก็แบบหลายอย่างนะผมเนาะแต่แค่ผมแค่อยากจะเป็นคนแกะกล่องเฉยๆนะผมเนาะที่ มาซื้อในราคาสูงขนาดนี้แล้วนะฮะน้องๆดูดินี่ฮะขลำป้ายนี่แหละนี่ร้านค้าจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ที่ซูวอนยอกทางออกที่7เดินมาสุดซอยเลยเนี่ยตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วคนเริ่มเดินเยอะแล้วนะผมเนาะนี่ฮะเยอะเลยนะผมเนาะก็ ฟิล์มให้ร้านค้าเขาติดเอานะผมเนาะก็อย่างที่เขียนไว้เลยนะมีบริการแบบหลายอย่างเลยนะผมเดี๋ยวผมลงจะทิ้งหน้าเพจไว้ลอง search เข้าไปทักทายกันได้เลยนะผมเนาะมีสินค้าทุกอย่างนะผมไม่ว่าจะส่งหรือผ่อนนะผมเนาะบอกเลยว่า บริการทุกระดับประทับใจแน่เลยนะผมของแถมนี่เพียบเลยของแถมก็เยอะแล้วก็แบบ หลายอย่างนะฮะ โอเคเดี๋ยวยังไงก็ประมาณนี้นะผมเนาะคลิปนี้ในการที่มา ที่สถานีรถไฟซูวอนยอกแห่งนี้แล้วก็มาเดินรีวิว ร้านค้า โทรศัพท์ ในสุวรรณนะผมเนาะคนเยอะมากตอนนี้แล้วซอยนี้บอกเลยว่ามีเสียงเพลงดังนะผมเนาะท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้นะผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ